เด้อ
ต้นฝ้ายอะเจ้า เก็บฝ้าย
นี่
เก็บฝ้ายนะจ๊ะ เก็บฝ้าย อันนี้มันใกล้จะหมดแล้ว เพราะว่ามัน
จะหมดแล้ว
ปลูกมานานแล้วข้างบ้านเนี่ย หม่อนปลูกเองเห็นไหม ขยันแต๊เนาะ
ขยันแต๊ละ ขยันนัก ลุกมาเจ้าก็แทบ แทบแล้วก็ฟัน
นี่เก็บ เก็บ เก็บ
นี่ก็เก็บ
เก็บฝ้ายก่อน
เก็บฝ้ายก่อน นี่ นี่ฝ้ายขาว นี่ฝ้ายตูน
ฝ้ายตูน ฝ้ายตูน ฝ้ายตูน
ฝ้ายตูน นี่ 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 มันสีนี้แล้วเด้อ ต้องเก็บแล้วเด้อ
หมดละ
หมดละ เก็บไปเจ้าแล้วเนาะ หมดละ
หมดแล้ว โอเค จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว โอ้ย หม่อน จะหมดแล้ว เก็บฝ้าย เป็นผืนค่ะ ต้องตากก่อน เอาฝ้ายตากนะคะ ตากแบบนี้ให้มันเกิดความร้อน มันแห้ง มันจะได้ไม่ชื้น เสร็จแล้วก็มาทำอีด เขาเรียกว่าอีดนะคะ นี่นะคะ อีด อีดออกมาเป็นฟองๆ แบบนี้นะคะ เจ้า ออกมาเป็นฟองอี้นะเจ้า อีดเขาฮ้องว่าอีดฝ้ายนะเจ้า นี่อีดสมัยเก่านะเจ้า อีดฝ้าย
อีดฝ้าย แล้วก็ไปแทบ อีดแล้วก็ไปแทบ แทบแล้วก็แป๋งหาง แป๋งหางแล้วก็ปั่น
นี่เปิ้นอีด เรียกว่าอีด อีดฝ้าย
ปั่นแล้วก็แป๋ง
นี่อีดฝ้ายนะคะ เขาฮ้องว่าอีดฝ้ายนะเจ้า เอาซุกตรงนี้ เอาใส่ด้านนี้นะคะ มีแฮง แฮงดีมาก อายุ 87 เนี่ยเจ้า จะเอาซุกเข้าไปอีกจ้ะ
โอ้ ลุ่มแฮะ
นี่แล้วก็ปั่นๆ นะเจ้า พอปั่นเสร็จมันก็ออกมาด้านนี้นะเจ้า มาด้านนี้นะเจ้า มันก็จะพดออกมานี่เจ้า มันจะออกมาทางนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นฝ้ายแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ของง่ายๆ นะ ยากเหมือนกันนะ หลายขั้นตอนกว่าจะมาเป็นผืน เนี่ย ถ้าใครไม่ขยันก็คงไม่ไหวนะ นี่หม่อนนะคะ วัย 87 ปี ขยันมากนะคะ ตั้งแต่กินทิพย์เกสรนี่ขยันขึ้นเยอะเลย กินสอนอะไรทิพย์เกสรมีแรงมากเลยเนี่ย 2 ปีก่อนไม่ทำเลยไม่มีแรงตอนนี้กินแล้วโอ้กินได้เพิ่งได้กินในชุดเดียวเอง มีแรงมากเลย ไม่เชื่อหรอลองดูสิคะทิพย์เกสร กินแล้วมีเป็นสมุนไพรนะคะ ตำรับโบราณ หายปวดเมื่อยหายเป็นโรค ลองกินเข้าไปนะเจ้าเนอ
People of Phayao
มีแหงอย่างอุ้ยนางเนี่ยเจ้าเดี๋ยวได้ปั่นไพ่อีดไฟนี่เจ้า แถบไฝ้ แถบฝ้ายนะคะเขาเรียกว่าแถบฝ้าย เมื่อก่อนเขาจะมีไม้อีกอย่างหนึ่งที่คงไม่ให้ ฝ้ายปลิวแต่นี้ ไม่มีค่ะ มันเสียไปแล้วไม่มีใครทำ วิมอนนะคะ88 87เข้า88แล้ว แข็งแรงเหมือนเดิม เห็นไหม กินโอวัลตินทุกเช้ากินข้าวแดกงาด้วย กินข้าวตำใส่งา งาใส่เกลือนิดนึงอร่อยมาก ข้าวเหนียวนึกงาเจ้ากินข้าวเหนียวนึกงาอร่อยลำล้ำลำชอบกิน
แทบแล้วก็ล่อให้
แต๊บนี่นะเจ้าแต๊บแต๊บ
เป็นห้างเป็นห้างสักวัน
ตื่นเช้าขึ้นมาก็ทำแบบนี้แหละค่ะ แต๊บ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  ตื่นเช้าก็มาทำแต๊บแต๊บแต๊บ
แป๊บแป๊บแป๊บ
กลางวันทำไม่ได้ลมแรงลมแรงต้องทำเช้า เขาเรียกว่า แถบฝ้ายค่ะ แถบฝ้ายแถบฝ้าย คือตีฝ้ายให้มัน ขึ้นเป็นฟองๆนุ่มๆจากนั้นจะถึงจะทำเป็นเส้นๆฝ้ายนะคะ กว่าจะมาเป็นผืนเรามาใส่ นี่คือการทำ ปริดฝ้าย เสื้อพื้นเมือง ขั้นตอนการทำ ยุ่งยากเหมือนกันเนาะ ล่อฝ้ายนะเจ้า นี่นางก่ำลังล่อฝ้าย ล่อจากก๋านล่อแล้วเสร็จแล้วก็จะเอาไปทำเป๋นเส้นนะเจ้า เป๋นขั้นเป๋นตอน ทำเป๋นขั้นตอนนะคะ นี่ล้อก่อน ล้อ นี่เขาเรียกว่าล้อฝ้าย ทำเป๋นแท่งๆ ล้อก่อน แล้วก็จะทำมาดึงๆ ออกเป๋นแท่งแบบนี้ค่ะ นี่ นี่ ก็ถอดออกมา มันก็จะมีเหล็กแร่ถอดออกมาแล้วค่ะ แล้วก็มาดึงๆ ให้มันเป๋นท่อนๆ ดึงขึ้นมาเป๋นก้อมๆ เอาอี้นะเจ้า บ่เอากรรไกรตัด เพราะว่าเดี๋ยวเวลาปั่นมามันจะลำยากนะเจ้าเนาะ นี่เลยขออนุญาตล่อฝ้ายนะเจ้า ล่อฝ้าย เอาฝ้ายมาย้ายๆ ก่อน ให้มันพอดีแล้วก็ยืด ยืด หันหน่อย หันหน่อย แล้วก็เป๋นลักษณะนี้นะ
ไม่ได้เจ๊
ต่อไปก็จะเป๋นก๋านดึง ดึง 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 กรีดกั๋นแหละ <laughs> ดึงแล้วก็ นี่เรียกว่าล่อฝ้าย น่ะ ล่อเรื่อยๆ เจ้า จ๋นเสร็จเลยนะเจ้า รอให้มันเสร็จ ตี้มันกองอย่างนี้ ตุ้มๆๆ นะคะ เรียกว่า เอาอีกอันหนึ่งเนาะ ดูอีกทีนึงนะคะ ใครอยากชมก็มาดูเด้อ ใครอยากดูก็มาดูนี่ เกลี่ยฝ้ายให้มันพอดีกัน เสมอตัวกัน ล้อ ล้อ แล้วก็มาดึง เนี่ย กรีดกั๋นแล้วเลย นี่นะ เขาเรียกว่าล้อฝ้ายนะคะ แล้วก็เก็บกองไว้นี่ก่อน เห็นไหม ทำกับมือเนี่ย กว่าจะมาเป็นผืนก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะ หลายขั้นตอน แต่ก็สนุกสนุก แล้วทำไปเพื่อสุขภาพที่ดี สมองก็จำดีเนาะ นี่วิธีการทำฝ้ายให้เป็นเส้นนะคะ จากที่เราปั่นฝ้ายให้เป็นแท่งๆ เสร็จแล้ว เขาเรียกว่าล้อฝ้ายนะคะ จากนั้นเราก็เอามาปั่นนะคะ มาปั่นหรือมาทอมาให้เป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ มันจะหมุนๆแบบนี้ มันจะได้เต็มนี่เลยนะคะ เขาเรียกว่าในนะคะ ล้อได้เขาเรียกว่าใน คนลื้อเขาเรียกว่าในนะคะ นี่อุ้ยหมอนนางกำลังปั่น นี่เขาเรียกว่าปั่นฝ้ายนะคะ ปั่นให้มัน ปั่นหื้อเป็นสินจ้ะก่อ
ปั่นเป็นสิน ไก่ตุน
ไก่ตุน ปั่น
เป็นสินมาต่อ
เป็นเส้น เป็นเส้น เป็นเส้นแล้วเอาตัวนี้มาทำไขว่สะแหวใช่ไหม อันนี้นะคะ ปั่นเสร็จแล้วเราก็เอามาไขว่สะแหว เป๋ เขาเรียกว่าเป๋ เป๋ตัวนี้นะคะ เอามาใส่ตรงนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ มาเป๋ เป๋ฝ้ายนะจ๊ะ เขาเรียกว่าเป๋ฝ้าย ปั่น ปั่นเป็นเส้นแบบนี้ก่อน ตอนแรกมันจะเป็นแบบนั้นใช่ไหม เอามาให้ดูหน่อยสิคะ เนี่ย
แบบนี้
เอามาดูหน่อย อ๋อ เป็นแบบนี้นะคะ จากทำเป็นแบบนี้แล้วก็เอามาปั่นเนาะ แล้วก็เอามาใส่ปั่น ปั่นล้อ ล้อได้อย่างนี้นะคะ ล้อได้แบบนี้ เห็นไหมคะ นี่ทำล้อได้แบบนี้ แล้วมาปั่นสะแหวแบบนี้ เห็นไหม นี่เขาเรียกฝ้ายตุ่น
ฝ้ายขาว
พอสะแหวเสร็จแล้ว ก็มาทำเป็นมัดๆแบบนี้นะคะ เป็นกำแบบนี้นะคะ ม้วนๆนะคะ ยายม้วนเป็น ม้วนให้หน่อยสิ ลองม้วนหน่อย เออ ม้วนให้หน่อย ม้วนแบบไหน ม้วนจะไร เออ อ๋อ ทำออกจากตัวนั้นก็มาม้วนใช่ไหม ม้วนมาใส่ นี่เก็บไว้ก่อน ให้มันได้เยอะๆ ถึงจะเอามาทอ อ๋อ ม้วนๆแบบนี้ นี่ฝ้ายขาว มีทั้งฝ้ายขาว ฝ้ายตุ่น เอามาจากตัวนี้ใช่ไหม เอาออกให้ดูสิคะ ยายก็ปั่น
เดี๋ยวก่อน เอา เดี๋ยวมาออก
อันนี้เอาเต็มๆใช่ไหม อ๋อ อันนี้เต็มๆ อันนี้ยังไม่เต็มนะคะ เราต้องใส่ให้เต็มๆ จำนวนเยอะๆ ถึงจะทำเป็นกำได้ ถ้านิดเดียวมันก็น้อยไป นี่ค่ะ ยายก็จะเตะ รื้อออกจาก เขาเรียกไม้อะไรนั่นน่ะ ไม้สะแหว
นี่ นี่
มัดก่อน
ลด ทีนี้
อ๋อ เข้าแบบนั้น
นี่
ก็ดึงออก อ๋อ แล้วก็ม้วนมาเป็นกำ อ๋อ แล้วเย็บ ทำมาเป็นกำ เย็บเป็นกำแบบนี้เนาะ อ๋อ
นี่
นี่ก็เก็บไว้ให้มันเยอะๆก่อนเนาะ พอได้เยอะๆถึงจะมาทอ นะคะ กว่าจะเป็นผ้าเป็นผืนก็ใช้เวลา นี่ทำมือนะคะ
นี่เราเป็น
ไม่ใช้โรงงาน ใช้ทำกับมือ
สาวกันสาวมัน
มีคนสั่งเยอะแยะเลย
โอ้ยขายมือ
สั่งกันเศร้านะ มีแต่คนสั่งเยอะแยะเลย
คุณถัง
ใครสนใจสั่งได้นะคะ เดี๋ยวรอทำเป็นผืนมาก่อนนะคะ อยากจะให้ดูอีกทีว่าเป็นผืนออกมามันจะสวยขนาดไหนผ้านี่ ทนด้วยนะคะ ใช้ได้ตลอดชีพเลย <laughs> โอเคนะคะ ต่อไปเราจะมาดูอีกครั้งหนึ่ง ถ้าหากยายเขาทำเป็นเส้น เขาเรียกว่าทำเป็นอะไรนะ ทำเส้นแล้วก็จะทำเป็นฟืมเนาะ
ทำเป็นพื้นเนี่ยต้อง
เป็นฟืมเป็นฝายแล้วเป็นเส้นแล้วก็ถึงจะเอามาทออีกทีหนึ่งนะคะ
เป็น พื้นแล้วก็ไปแท็บ
เป็นขั้นเป็นตอน
ดู
อันนี้
ดูเนาะ
นี่อีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ
เมืองพะเยานั้นมันตึงม่วนแต่นอ หน้ามาพองามแต่นอวิวกว้านพะเยา ภูกามยาเวียงลอโบราณเมืองเก่าตำนานบอกเล่า อายุกว่า900 ปี